สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปด หกกับสาม นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก จับคู่ก็ ห้าแปด แปดห้า ห้าหก หกห้า สามห้า ห้าสาม แปดสาม สามแปด นะ ห้าแปดสอง สามหกศูนย์ สามหกเจ็ด ห้าสามเจ็ด จับคู่ก็ ห้าแปด แปดห้า ห้าหก หกห้า สามแปด แปดสาม ต่อไปพิเศษ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง ได้เราจับเจ็ดกับเก้าให้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเป็นศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด นะ ศูนย์เก้า สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สามตัวก็หก สองเก้า สองเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ หกสองศูนย์ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์สอง สองศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ สองก็สี่ ศูนย์ก็หก สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เก้า หนึ่งสี่สอง ศูนย์สี่สอง ศูนย์สองหก สี่สองหก เจ็ดสี่หก จับคู่ก็สองศูนย์ ศูนย์สอง สองสี่ สี่สอง สองหก หกสอง สี่หก หกสี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเก้า เก้าก็หก สองก็ศูนย์ รู้สึกว่าสองกับศูนย์จะมาตรงกันเด้อพิเศษปกติ วี ไอ พี นะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เก้าสองหก หกศูนย์เก้า สามสองหก หกเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เก้าสองศูนย์หก เด้อ มาเหมือนกันนี่ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เด้อ จับคู่ซื้อเอานะ ถ้าเป็นเลขคู่ก็ สี่สองศูนย์ หกสองศูนย์ แปดสองศูนย์ เด้อ จับทั้งสี่แนวทางในเด้อ เลขอันไหนมันเหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนเนาะ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไป โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ